ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคม หรือที่เรามักเรียกกันว่าตลาดหน้าหนาว มักเป็นตลาดที่สโมสรต่างๆ มองถึงโอกาสในการเสริมทัพเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องของทีมในเวลาทันท่วงที แต่ในบางครั้งสโมสรยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวผู้เล่นที่พวกเขาต้องการ โดยไม่รอให้ถึงตลาดในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งตลาดหน้าหนาวในปี 2025 ก็ใกล้จะปิดตัวลงแล้ว มีดีลไหนบ้างที่น่าจดจำในแง่ของค่าตัวที่สูงจนเป็นสถิติในอดีต วันนี้ทางช่องฟุตบอลเหนือชั้น จะพาทุกคนไปพบกับ 5 อันดับนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในตลาดหน้าหนาว ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ครับ อันดับที่ 5 มิคาโล มูดริก ย้ายร่วมทัพเชลซีด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโรในฤดูกาล 2022-2023 การย้ายทีมของมิคาโล มูดริกในตลาดหน้าหนาวปี 2023 เป็นหนึ่งในดีลที่พลิกความคาดหมายที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะทางเชลซีได้ทำการปาดหน้าอาร์เซนอลคว้าปีกจรวดชาวยูเครนจากชัคตาร์โดเนตสก์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโร ยังไม่ได้รวม add-on เพิ่มเติมอีกราวๆ 30 ล้านยูโร ยิ่งฟอร์มณตอนนั้นมูดริกถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุโรป ด้วยสปีดที่จัดจ้าน การเลี้ยงบอลที่ดุดัน และถูกความคาดหวังว่าจะเป็นแข้งแห่งอนาคตของวงการลูกหนังพรีเมียร์ลีกได้ แต่อย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่ที่มูดริกย้ายมา เจ้าตัวก็ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ และยังต้องพิสูจน์ตัวเองภายใต้กุนซือหลายต่อหลายคนที่มีการเปลี่ยนผ่านในเชลซียุคใหม่ แถมปัจจุบันมูดริกยังถูกห้ามลงเล่นชั่วคราวจากข้อสงสัยที่ตัวเขานั้นถูกตรวจเจอสารกระตุ้นในร่างกาย เรียกได้ว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลในช่วงตลาดหน้าหนาวอันดับที่ 5 สักเท่าไหร่ อันดับที่ 4 ดูซาน วลาโฮวิช กับการย้ายร่วมทัพยูเวนตุสด้วยค่าตัว 83.5 ล้านยูโรในฤดูกาล 2021-2022 ในช่วงมกราคมปี 2022 ทางม้าลายยูเวนตุสได้ทุ่มเงินจำนวน 83.5 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวดูซาน วลาโฮวิช จากฟิออเรนติน่ามาร่วมทีม เพื่อแก้ไขปัญหาความฝืดของแนวรุก ซึ่งณตอนนั้นวลาโฮวิชนับเป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดในลีกเซเรียอาอิตาลี จากการยิงไปถึง 17 ประตูจาก 21 นัดในครึ่งแรกของฤดูกาล 2021-2022 อย่างไรก็ตามการย้ายมาอยู่กับยูเว่ของวลาโฮวิชนั้น ดูเหมือนจะไม่เป็นตามที่หลายๆคนรวมถึงเจ้าตัวคาดหวังไว้สักเท่าไหร่ เพราะวลาโฮวิชต้องเผชิญกับปัญหาระบบการเล่นที่ไม่เอื้ออำนวยกับสไตล์การเล่นของตัวเอง แถมเจ้าตัวยังประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เรื่อยๆ จากเดิมสมัยที่อยู่ฟิออเรนติน่าวลาโฮวิชพลาดการลงเล่นเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งในทางกลับกันวลาโฮวิชพลาดการลงเล่นกับทางยูเวนตุสจากอาการบาดเจ็บไปถึง 22 นัดเลยทีเดียว จึงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ฟอร์มของเจ้าตัวนั้นไม่สม่ำเสมอ และยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มระดับ World Class อย่างที่หลายคนคาดหวังในปัจจุบันได้สำหรับดูซาน วลาโฮวิช อันดับที่ 3 เฟอร์จิล ฟานไดค์ย้ายเข้าร่วมกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 84.7 ล้านยูโรในฤดูกาล 2017-2018 ถ้าเราใช้คำว่านี่เป็นหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหน้าหนาว ก็คงจะไม่ผิดอะไรสำหรับการย้ายทีมของเฟอร์จิล ฟานไดค์จากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมปี 2018 ด้วยค่าตัว 84.7 ล้านยูโร ทำให้เขากลายเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกณเวลานั้น การย้ายมาของฟานไดค์สามารถเปลี่ยนแปลงแนวรับของลิเวอร์พูลได้ในทันที ถึงแม้จะมีช่วงแรกๆที่อาจจะต้องปรับตัวอยู่บ้าง แต่ฟานไดค์ก็ใช้เวลาไม่นานในการเข้ามาเป็นหัวใจสำคัญของเกมรับลิเวอร์พูล พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2018-2019 และพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-2020 นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ในปี 2019 อีกด้วย การย้ายมาร่วมทัพของกองหลังชาวดัชรายนี้ จึงถือว่าเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล และเชื่อว่าหลังจากที่ฟานไดค์อำลาพรีเมียร์ลีกไป ตัวเขาจะถูกพูดถึงในฐานะตำนานของลิเวอร์พูล รวมถึงหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีกด้วย อันดับที่ 2 เอนโซ เฟร์นันเดส ย้ายเข้าร่วมกับเชลซีด้วยค่าตัว 121 ล้านยูโรในฤดูกาล 2022-2023 เอนโซ เฟร์นันเดส แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในรายการฟุตบอลโลกปี 2022 กับการรับใช้ทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินา ซึ่งนอกเหนือจากการที่เอนโซจะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกแล้ว ผลงานของเจ้าตัวยังโดดเด่นมากๆ จนคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี 2022 ไปครอง โดยฟอร์มอันร้อนแรงบวกกับอายุที่ยังน้อย จึงเป็นทางเชลซีที่กำลังสร้างทีมอยู่ในเวลานั้น ได้ตัดสินใจจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่ามหาศาลถึง 121 ล้านยูโร ดึงตัวเขาจากเบนฟิก้ามาสู่เดอะบริดจ์ ช่วงเวลาราวๆ 2 ปีของเอนโซกับเชลซี ถึงแม้ว่าอาจจะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีอยู่บ้าง ด้วยปัจจัยรอบข้าง ปัญหาต่างๆ นานา รวมถึงการที่สิงห์บลูกำลังอยู่ในช่วงกำลังผสมผสานและพยายามหาจุดลงตัวให้ได้ แต่โดยการที่กองกลางชาวอาร์เจนไตน์รายนี้ เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพสูง และเป็นหัวใจสำคัญของแดนกลาง ทำให้ดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะเป็นหนึ่งในกำลังหลักของเชลซีระยะยาวได้อย่างไม่ยาก และจะสามารถพัฒนาไปเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมของวงการลูกหนังยุคปัจจุบันได้สำหรับเอนโซ เฟร์นันเดส อันดับที่ 1 ฟิลิเป้ คูตินโญ ย้ายเข้าร่วมกับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว 135 ล้านยูโรในฤดูกาล 2017-2018 ซูเปอร์สตาร์แห่งแอนฟิลด์เจ้าของฉายาพ่อมดน้อย ซึ่งในเดือนมกราคม 2018 คูตินโญ่ได้ตัดสินใจย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพต่างดาวบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวมหาศาลสูงถึง 135 ล้านยูโร ซึ่งในเวลานั้นนี่เป็นดีลที่ถูกตั้งความคาดหวังไว้อย่างสูงว่าเขาจะเข้ามาแทนที่ของอันเดรส อิเนสตาและเติมเต็มช่องว่างที่เนย์มาร์ทิ้งไว้ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นหนึ่งในดีลการซื้อตัวที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนา แม้ช่วงแรกคูตินโญ่จะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูกาล 2018-2019 ระบบการเล่นของเอเนสโต บัลเบร์เดกุนซือทัพต่างดาวในเวลานั้นกลับไม่เอื้ออำนวยให้เขาโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้ คูตินโญ่ถูกจับไปเล่นในบทบาทที่ไม่ถนัดเสียเท่าไหร่ทำให้ความมั่นใจของเขาค่อยๆหดหายลงไปเรื่อยๆ นอกจากนี้สถานการณ์ต่างๆ ดูเหมือนจะมีแต่แย่ลงไป จากการมาของอองตวนกรีซมันน์ในฤดูกาลถัดมา ยิ่งทำให้เขาถูกลดบทบาทลงไปอีก จนในที่สุดบาร์เซโลนาจึงต้องตัดสินใจปล่อยคูตินโญ่ให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวในฤดูกาล 2019-2020 ซึ่งนี่กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าเจ็บปวด เมื่อคูตินโญ่กลับกลายเป็นคนที่ช่วยให้บาเยิร์นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและมิหนำซ้ำเจ้าตัวยังยิง 2 ประตูใส่ทีมต้นสังกัดเดิมในเกมที่บาร์เซโลนาแพ้ยับเยินให้กับทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปถึง 2-8 หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยได้กลับมาอยู่ในแผนการทำทีมของบาร์เซโลนาอีกเลย ก่อนที่สุดท้ายคูตินโญ่จะถูกขายขาดให้กับแอสตันวิลล่าในราคาที่เรียกได้ว่าขาดทุนมหาศาล และเป็นการปิดฉากหนึ่งในดีลที่ถูกจารึกว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์สโมสรบาร์เซโลนา และนี่คือ 5 อันดับนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในตลาดหน้าหนาว หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ